ยินดีต้อนรับสู่ You Class ขอแนะนำ
ผมโฟร์ทครับ
ผมเจมีไนน์ครับ
วันนี้มีโจทย์ให้ทั้งสองคนโพสท่าตามโจทย์ที่กำหนดภายใต้คอนเซ็ปต์ You Post Your Style พร้อมไหม
พร้อมครับ อ๋อ นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่
และนี่คือโพสต์สี่รูปที่ดีที่สุด
สนุกมากเลยครับ feel เหมือนเราใช้ YOU เนี่ย จอยเพลินไปกับการใช้ ห้าจี ของ True dtac เลยครับ
อยากให้ทุกคนลองมาจอย YOU ด้วยกันนะครับผม ทั้งเติมเงินรายเดือนแล้วก็สิทธิพิเศษอีกมากมายเลยนะครับ มั่นใจว่า YOU ชอบแน่นอนครับ Whatever you want อยู่กับ
Whatever you want
YOU ดีกว่าที่ True dtac ครับ